ท่านผู้ชมฮะ ช่วงตัดต่อตอนนี้นะครับ
อะไรนะ
ทำไมคุณถึงตาเหล่ครับ อ่ะ ช่วงนี้นะครับผมก็ ไม่มีภาพครับว่าตาเหล่นะครับ
ตาเหล่ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ
หยุดแค่คำนี้ไว้ ตาเหล่ฮะ ผมต้องไปที่แกลเลอรี่ ภาพนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สต็อปไม่ทันด้วยนะ
นี้อยู่กับช่อง
ต้อง
คือเปิดเทอ
<laughs>
มไปได้ แค่
ทำไมมันหยุดวะ
ไปได้
<laughs> เหมือนคนตาบอดอ่ะ อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ
แค่
เก่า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 กุ๊ก
คือเปิดเทอม
ทำไมต้องเอามือลงเว้ย เอาย้อนกลับไปอีก อ่ะ
เราที่ผ่านมา คือ
ให้มันหลับตาก่อน นี่แหละพร้อมหาบอกพร้อมหาสมบอง อ่ะแคปไว้ก่อนนะครับ เปิดตัว
เปิดเทอมไปได้ แค่4 วันเองแค่4 วันเองค่ะ
แค่4 วันเองค่ะ
ได้แค่ เทอมไปได้
สต็อปไม่ทัน อ่ะ ผมไป เอา background ดีกว่า <laughs> ทำไมตึงอ๋อ โอเค คีย์สีครับ เก็บงานครับ ไปที่ ไปบิสเพน โอเค โอ้โห ย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของข้าพเจ้า บวก 1 ต่อ 1 ไปซะ โอ้เสียเวลาต้องตัดต่ออีก ไปที่นี่ โฆษณาใช่ไหม ดี ขายของ เอาจริงไม่อยากเล่นหรอกแบบเนี้ย การพนันมีความเสี่ยง ทุกคนต้อง ใช้การลงทุน เสียง ละ คัง ละ เอาอันนี้แหละ ถูกใจกูมาก ไปที่ โอ้ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด กดผิด มันต้องสต็อปอันนี้นะฮะ อันเนี้ย สต็อปซะ ไป
หน่อยดิหน้าฉันหน่อย
โอเค
หน้าผมจะไปเห็น
โอเค จบแล้ว
ตาเลไหนขอดูหน้าหน่อยดิหน้าฉันหน่อย
<laughs> โอเค เอาอันนี้ได้แล้ว โอเค ผมตามจุดนี้อยู่กินฮะ บาย
หนึ่งสองสาม
เคยพูดเร็วๆดิ
มึงพูดสิแบบ15 วิแล้ว
กราบสวัสดีค่ะน้องๆทุกท่านวันนี้อยู่กับช่องบิทเติ้ลแคทอีกเช่นเคยแล้วก็อยู่กับเพื่อนของหนู
เป็น
ชื่อว่า
เบนนี่จ้า
ฉันอ่านชื่อเองไม่ออกอ่ะ
เบนนี่จ้าสวัสดีจ้า
ชื่อแอนอังกฤษไปอ่ะ
สวัสดีครับผมเบนนะครับ ก็